สบายดีป่ะลุง
สิไปไสมา
มันนี่ใช้แปมชี พาป่า ป่าบ้องไปหาหมอ
โอ้โหพาป้าบงไปหาหมอ น้องวันนี้ พาป้าไปหา ตัดไหมเนาะ โอ้โหสิได้ตัดได้บ่ แต่ว่า อยู่คลินิกเขาเจ้าบ่ให้เข้า อันนั้นเลยบ่ให้เข้าหลายคนเนาะ ถ้าเบิ่งจะสิได้ไปพักอยู่ไส มีแต่เอื้อยสิได้ไปกับหมู่อีก โอ้ยไง
เริ่มไป
บีบเอง
ได้บ่
บีบได้แล้ว มื้อเช้านี่บีบได้มื้อเช้านี่ ไปป้าโดด นั่งโบ๊ะ บุบุโบ๊ะ ใส่โบ๊ะ อ๋อ นี่ไงรถ ไปเข้าใจบ้านมือ นี่เฮาเอิ้นโบ
เอาของเขา
สายป่านยับเข้าลูก ยับเข้าไปอีก
เอ๊ะ ลืมบัตร
เอ้ยลืมกดเงิน
แป๊บนึงบัตรอันนั้นบัตรเขียวอยู่ในถุงดำ
เขาเอามาให้เราบอก
โทษใช่ไหมก่อน
เงินได้ซะ
มันก็บ่มี
เงินในกระเป๋าคนนี้อยู่ อยู่กับคนนี่
มีอยู่อะ
กระเป๋าเงินคนนี้
เออ
ใช้เงินก่อน
หีวงยืมก่อนข้าวหนึ่ง ข่อยยังบ่อยากหรอกข่อยสแกนเอา
โอ้ยกระเป๋าเงินพันหนึ่ง
โกโมยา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 โกโม
ไปแล้ว
ว้าวท่าทางอยากสวย มีรถหลายอันนะ ทำไมนะ
แล้วพวกเธอสิไปหาข่อยตรงนั้นล่ะบัดนี้
นั่งรถไปก็ได้
ข่อยไปถ่ายอยู่หันเด้อ ข่อยไปถ่ายอยู่นั่นเด้อ เส้นฐานเด้อ ออกมาแล้วพี่น้อง ป้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ใหญ่แห้งเนาะ ป้านค่ะแม่ให้บอกตึกใหญ่ป้าน ให้บอกตึกสูงผู้ สูงเป็นสูง ผมเป็นรอยสั่นผัว ป้าน ถ้าแม่จับมือแม่ลูก
เราจะขึ้นหัว
ตอนนี้ เออ
ขึ้นไปห้างเนี่ย
เอามาถ่าอุ้ย
ข้าก็ไปเด็ด
บอก ไป พี่น้อง ออดเดียว
จะเสียผ้าไปไปแดง
เดี๋ยวเฮา
บอกมา
นัด เออจักหน่อยแม่บ่ได้ไปหาไปดอกลูกหาเบิ่งก่อน นัด เอฟ ซี ไว้ หาก่อนลูก จับมือแม่มาเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อน อู้ตึก ป้า ร้อยสั่นได้อยู่
แล้วบังตึกตัวนะ
ได้อยู่ร้อยสั่น
ตึกตัวหาให้ ย่าพัวตึกตัวนี้อีก
คนร้ายเนาะพี่น้องบ่เคยมาเซ็นทรัลลาดพร้าวจักเทื่อ
เจ้ามาตึกตัวนี้อีก
อืม
เจ้ามาตึกตัวนี้ก็ได้แม่บ้านถ้ามาตึกตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อืม เดี๋ยวพาสายป่านเข้าไปทางในนัดเจอ เอฟ ซี เนาะพี่น้อง
ตัวมาบ้า
ที่ เราว่าสิพาไปเที่ยว เข้าไปนำอันนั้นบ่ได้ท่าแม่ก่อนลูก เข้าไปนำเอื้อยบ่ได้เพราะว่าเขาจะบ่ให้เข้าก็มาถ่ายอยู่ดาดฟ้า ถ่ายอยู่เซ็นทรัล ออกมาถ่ายอีกรอบ บ่อยากเข้าไปทางในเนาะมันแบบว่า ย้านเราบ่รู้บ่อนน่ะนะ บ่รู้บอกกันจ้ะเนาะ ม่วนอยู่บ่
เจออยากเข้าไปทางไหนอยู่อ่ะ
จ้าอยากเข้าจ้า อ๋อมาเจอพี่แล้วแหละเนาะ เอ๊ะ <laughs> พี่พี่ชื่ออะไรนะ
อ่าพี่ชื่อหมอน
ชื่อหมอน
ใช่
อ๋อ พี่พี่มอสเนาะเป็นสิพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยววันนี้เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวกรุงเทพเช็คอินแลนด์มาร์คกรุงเทพ
ไป คือเพื่อนเขา ติดธุระ
อ๋อแล้วก็เราไปแค่นี้เหรอจะไปเพื่อนไปไหมสรุป
เขาก็ไม่อยากไปก็ได้
ไม่อยากไปหรือว่ายังไงดีเราจะไป
แล้วกลับอ่ะ
อะไรนะ
แล้วตอนกลับอ่ะ
แล้วกลับเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเรียกแกร็บเอา
เรียกแก๊ปเอาเนาะ ถ้าไปนี่ไปเลยเหรอ
อะไรนะ
ถ้าไปนี่ไปเลยใช่ไหม
ถ้าไปคือไปเลยเดี๋ยวนะพาเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อ ไปวอสายป่าน <laughs> ไปเที่ยว
ไปยัง
รถไฟฟ้าใต้ดิน
ไปไหม
อยาก
ไปไหม
เคยเคยเคยเห็นกัน พาไปใต้ดิน
ไป เดี๋ยวไปก็ได้ เดี๋ยวไปรอเขา ตาม ไปทางไหน
เดี๋ยวเราเดินไปนู่น
อ๋อ เดี๋ยว พี่มอนเราสิ ค่ะไปเที่ยวเนาะ อ่า พี่มีแฟนหรือยัง
ยังยัง
อ๋อ เป็น เป็นครูใช่ไหมอ๋อ อันนี้ก็คือเพิ่งฮู้จักเลยพี่น้องแบบ บ่เคยคุยส่วนตัวเลยที่แบบ บ่เคยอันนั้นนะเห็นแต่พี่เราสั่งใส่กรอกน้ำเนาะ สองเถื่อ <laughs> มื้อนี้ก็ได้เจอตัวจริง เพิ่นสิพาเที่ยว <laughs> นัดเจอเพิ่นอยู่ เซ็นทรัลลาดพร้าว ไปเดินเดินมาจับมือแม่นะ เดี๋ยวเราจะไป ถ้ามิดว่าน้องสิไปนำแต่ว่า น้องเพิ่นแบบ เมื่อยหั้นนะก็เลย เออเกรงใจเพิ่นแน่ บ่อยากอันนี้เพิ่นนะก็เลยอยากไปเอง เออเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ไปไปซื้ออยู่พู้นก็ได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้แป๊บนึง น้องขึ้นมาสะพานเนาะ คนหลาย ไปไป บ่เคยมาแถวลาดพร้าวจักเทื่อเนาะ บ่เคยมาเซ็นทรัลลาด ค่ะ คือแบบ มีแต่ตึกสูงๆเนาะ ร้านข้าว คนหลายขนาด ไม่ เดี๋ยวพี่เราสิพาไปนั่งรถไฟใต้ดิน ไป สองแม่ลูก ครั้งแรกเลยดิ ลองไปเบิ่ง สายป่าน ไปจ้า ลุงเพิ่นสิพา ขี่รถไฟฟ้าใต้ดินจ้า พหลโยธิน
ก้าวลง
เฮ้ยสายป่าน
ก้าวไหม หาก็
อ่ะเดี๋ยวแม่จับมามาพี่ พี่ โดดชุ่ม
เออระวัง เออได้ยืนเฉย
<laughs> โอ้ยเพิ่นว่ามันเป็นรถอะไรข้อยก็ลืมว่ามันเป็นอันนั้น คิดว่ามันเป็นบันไดเลื่อนซื่อๆหั้นนะ เตรียมมาจับแม่จับแม่
เตรียมก้าวก้าวนะ
ก้าวเดิน
หนึ่งสองสามเก้าเออเดี๋ยวมันจะกินรองเท้า
ก้าว อุ้ม เออ เอา มาพี่ลูก จับแม่ จับแม่ดู มาแล้วทุกคน เข้ามารถไฟใต้ดิน สายป่านแม่ก็เอาผมให้ ดุด กินข้าวมาเลยเด้อพี่น้อง ก็ได้บ่ มาเลย กินข้าวแล้วก็ออกมาเลยเนาะ
โอเคเอาไปก่อน
อย่าไปมันถึงบอลดำเด้อ หนึ่งสองสาม อย่าไปถึงวันนี้ <laughs> แม่ก็ขึ้นว่าเป็น
ใครเห็นเป็น
แม่นี่แหละพาเจ้าขึ้นว่าเป็น <laughs>
เป็น
เอาเลยถึงแล้วถึงแล้ว เตรียม โดดไปเออ
ขึ้นแล้ว
ถึงแล้ว
ตรงนี้จะซื้อตั๋วได้สองแบบคือกดเหรียญหยอดเหรียญ กับซื้อในเคาน์เตอร์อันนี้เดี๋ยวซื้อเคาน์เตอร์เอา
อ๋อ อ่ะจ้ะ มานี่มานี่มานี่ พี่เราซื้อตั๋ว ขึ้นรถไฟใต้ดินครั้งแรกจ้า สายป่านลองเข้า
อ่ะไปปานเข้าคนแรกนะ
อ่ะสายป่านเข้าไป
อ่ะเข้าไปก่อน โอเค ไปก่อนก็ได้
อ่ะพี่ไปก่อน แปะอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่ะใช่แตะเลย
<laughs> เอ้ยสายป่านสายป่าน
ลงข้างล่างดีเดี๋ยวเราไปก่อน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จับมือ จุดได้ เออ บ่ต้องสั้นบ่ต้องยากหรอก อ้า บ่ต้องโดดติล่ะ อ่า
เออฝั่งนี้เรานั่งยาวไปเลย
อ๋อจ้ะ รอรถไฟ
นั่งก่อนไหม